ท่านที่เคารพครับ ท่านคงเคยได้ยินคำว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา คำว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานี่ได้ยินมาตั้งแต่เกิดนะครับพอพูดคำนี้ปุ๊บ ท่านทั้งหลายคงนึกถึง สมุนไพรบอระเพ็ดนะครับ เพราะว่าเจ้าบอระเพ็ดนี่ บรรดา พืชใดๆที่จะขม ยิ่งไปกว่าบอระเพ็ด เห็นจะหาไม่มีแล้วนะครับ แม้จะจะเป็นป่าช้าเหงา แม้ว่าป่าช้าเหงาจะว่ามันขมมันก็ยังสู้ไอ้บอระเพ็ดไม่ได้นะครับนี่ <laughs> วันนี้ จะมาใช้ประโยชน์จาก บอระเพ็ด <laughs> เคยได้ยินมาเนิ่นนานยังไม่เคยชิมรสบอระเพ็ดเลยทีนี้เห็นมันเกิดมันเยอะเนี่ยมันเยอะเนี่ยมันเกิดอยู่ในรั้วเนี่ยเยอะมากนะครับนี่ นะ นี่ เยอะมากเลยนะเกิดเองด้วยนะเกิดเองไม่ได้ปลูกเกิดเองเลยนะครับ ทีนี้เมื่อมันเกิดเองเยอะอย่างนี้ปุ๊บ ก็ จะเอาไป ใช้ประโยชน์ลองดู <laughs> คืออันดับแรกนี้จะไป จะไปดองบอระเพ็ดนี่แหละ จะไปดองใส่น้ำผึ้งดูนะครับ ในคลิปต่อไปจะพูดเรื่องสรรพคุณของบอระเพ็ดเพราะฉะนั้นคลิปนี้ จะมาลอง ดองบอระเพ็ดใส่น้ำผึ้งลองดูนะครับ ว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะลองตามไปดูครับ เราตัดเอาเถาบอระเพ็ดออกมานะครับเราตัด เอาใบมันออกเสร็จแล้วเราก็มาปอกเปลือกนะครับเนื่องจากว่าบอระเพ็ดนี้เปลือกจะมีอยู่สองชั้นนะครับ ชั้นนอกนี่จะเป็นลักษณะสีน้ำตาลเป็นเปลือกที่บางมากนะครับเราก็จะใช้มือนี่แกะออกนะครับแล้วก็ลอกออกไปเลย เหมือนกับลอก <laughs> ผิวหนังทำนั้นนะครับนะแต่ว่านี่คือเปลือกนอกของบอระเพ็ดนะครับ ค่อยๆปอกออกไปแต่ก็ต้อง ใช้ความเพียรพยายามหน่อย <laughs> เพราะว่า มันต้องใช้เวลานานนะครับยิ่งถ้าเราจะเอาไป ดองจำนวนมากนี่ต้อง ต้องใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงกว่าจะเอาเปลือกนอกนี้ออกเสร็จนะครับแต่ว่า บางท่านเขาก็ไม่เอาเปลือกออกนะเขาจะเอาไปทั้งหมดเลยนะแต่ว่าถ้าเราเปลือกนอกออกจะดูดีนะจะสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูสวยงามด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อเอาเปลือกนอกออก จะเห็นว่ามันเป็นสีเขียวสดงดงามมากทีเดียว สำหรับบอระเพ็ดเมื่อเอาเปลือกนอกออกนะครับ นี่เมื่อเอาเปลือกออกเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ นะก่อนที่จะนำไปทำความสะอาดนะครับเราเห็นว่า เปลือกเมื่อเอาเปลือกนอกปุ๊บมันจะสวยมากนะครับจากนั้นเราก็จะเอาไป เอาไปทำความสะอาดนะครับ ในการทำความสะอาดนี้อาจจะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่อยไปล้าง ขัดให้สะอาดนะครับเมื่อเรา เอาไปล้างเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วเราก็มา ฝานหรือว่ามาตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับนะอาจจะ ฝานให้มันบางๆก็ได้นะครับแล้วก็ไปบรรจุใส่ใน กระปุกนะเดี๋ยวกระปุกแก้วนะครับนี่กระปุกแก้วนี่จะมีฝาปิด อย่างมิดชิดนะครับนะจากนั้นก็จะเอาน้ำผึ้งนี่เราไปซื้อมาจากท้องตลาดมีทั่วไปน้ำผึ้งนะครับ นะขวดละร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ <laughs> นะ เนี่ยเอาน้ำผึ้งมานะ เอาไป ใส่ลงไปในกระปุกให้มันท่วมบอระเพ็ดนะครับให้มันท่วมบอระเพ็ดนะครับนะใส่ ปริมาณพอสมควร เมื่อดองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเอาเฉพาะน้ำผึ้งมันมากินนะครับเราจะไม่เอาส่วนที่เป็นบอระเพ็ดมากินนะครับนี่นี่นะเราจะต้องเอาช้อนมาแตะๆให้ ให้บอระเพ็ดเนี่ยจมอยู่ในน้ำผึ้งนะครับนะไม่ให้มันมาลอยข้างบนให้มันจมไปในน้ำผึ้งเลยนะครับเราจะดองอย่างนี้ ก็ได้เก็บไว้ประมาณสักสองสามเดือนนะครับจึงค่อยมาเอาไปเอาไปกินกินทีละหนึ่งช้อนนะครับนี่ นะ ปราชญ์ผู้รู้ท่านบอกว่ามันเป็นยาบำรุงกำลังนะครับ
ครับท่านที่เคารพท่านเห็น ขั้นตอนการดองบอระเพ็ดใส่น้ำผึ้งแล้วนะครับก็ไม่ยากอะไรนะครับก็จะดองไว้สองสามกระปุก ใช้เวลาประมาณสัก สองสามเดือนนะครับจึงค่อยจะมาลองชิมดู ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับคราวต่อไปจะเอา ประโยชน์หรือสรรพคุณของบอระเพ็ด มาฝากท่าน ติดตามในตอนต่อไปนะครับ